สุดมวลชนกปปสเวทีแจ้งวัฒนะนั้นได้เคลื่อนตัวออกจากพื้นที่การชุมนุมนะครับซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งเดือนที่หลวงปู่พุทธอิสระนำมวลชนออกไปเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลครับความเคลื่อนไหวของมวลชนกปปสเวทีแจ้งวัฒนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาขบวนรถของมวลชนได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่การชุมนุมนะครับโดยตั้งแถวหัวขบวนที่บริษัทแคทเทเลคอมประกอบด้วยมวลชนประมาณห้าร้อยคนรถบัสหกคันรถปิกอัพสิบห้าคันรถเครื่องขยายเสียงสองคันและรถยนต์ส่วนตัวอีกจำนวนหนึ่งหลวงปู่พุทธอิสระได้นำขบวนได้นำมวลชนขึ้นรถนะครับและได้เป็น ได้นั่งรถที่นำหัวขบวนเข้าไปและไม่ได้แจ้งกับสื่อมวลชนว่าจะเคลื่อนตัวไปที่ใดล่าสุดขบวนมุ่งหน้าไปทางแยกหลักสี่เลี้ยวซ้ายที่สะพานยูเทิร์นทั้งนี้มีรายงานว่าน่าจะมุ่งหน้าไปที่ตึกชินวัตรหนึ่งแถวซอยอารีครับปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้หลวงปู่พุทธอิสระเปิดเผยว่าตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสตอบตกลงตามข้อเสนอที่จะเข้ายึดเครือข่ายของธุรกิจตระกูลชินวัตรและไม่ให้สามารถดำเนินธุรกิจในประเทศไทยต่อไปได้โดยบอกด้วยว่าได้เสนอเรื่องนี้กับนายสุเทพไปก่อนหน้านี้นานแล้วและเมื่อนายสุเทพเห็นด้วยที่จะดำเนินการก็พร้อมที่จะเข้าร่วมกับกปปสส่วนกลางด้วยทั้งนี้หลวงปู่พุทธอิสระเปิดเผยด้วยว่าจะนำมวลชนไปพักค้างคืนที่ตึกสูงห้องแอร์นะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะไปนานเท่าไหร่ขณะที่เวทีแจ้งวัฒนะก็ยังคงมีมวลชนเฝ้าอยู่คอยดำเนินกิจกรรมตามเดิมของเวทีโดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือชาวนาในการฟ้องร้องคดีแพ่งกับรัฐบาลนะครับหลวงปู่พุทธอิสระย้ำด้วยว่าปฏิบัติการนี้เป็นการทำตามสิทธิการชุมนุมที่ศาลรัฐธรรมนูญและศาลแพ่งเห็นว่าการชุมนุมในครั้งนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ หลวงปู่พุทธอิสระยืนยันด้วยนะครับว่าพร้อมที่จะเจรจากับทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะแกนนำนปชเพื่อที่จะหาแนวทางการปฏิรูปและสร้างพิมพ์เขียวประเทศไทยเพื่อที่จะให้เกิดแนวทางปฏิรูปไปพร้อมๆกันทุกทุกฝ่ายครับคุณสรยุทธ์คุณพิชยทันครับ
ขอบคุณครับคุณวิสาทครับยังไม่ปรากฏนะครับว่าจะเคลื่อนไปจุดไหนอย่างไรแต่ไปแล้วนะครับจะไปพักค้างที่ห้องแอร์บนตึกสูงด้วย
ค่ะ หลวงปู่ว่าอย่างนั้น
ยังไม่รู้นะครับว่าไปที่ไหนอย่างไร ย้อนกลับมานะครับทุกผู้ชมครับ ดูรายละเอียดเมื่อวานนี้ศาลแพ่งอ่านคำพิพากษา ในคดีที่คุณถาวรเสนเนียมไปยื่นฟ้องคุณยิ่งลักษณ์คุณเฉลิมและพลเอกอดุล เป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสามในความผิดเรื่องละเมิดจากการประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง และออกข้อกำหนด โดยคำฟ้องระบุว่ามิชอบไม่มีเหตุจำเป็นขอให้ศาลสั่งเพิกถอนการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน และขอให้ศาลสั่งห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุม ศาลแพ่งมีคำพิพากษา ระบุนะครับโดยสรุปก็คือ ไม่ได้มีการเพิกถอนประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน แต่ ห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุมเป็นหนึ่งในข้อห้ามเก้าข้อ จากสิบสองข้อ โดยศาลห้ามดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ห้ามไม่ให้สรสผมเรียกอย่างนั้นนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับจำเลยทั้งสามหมายถึงคุณยิ่งลักษณ์คุณเฉลิมและผบตร ห้ามมิให้สรสใช้หรือสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ใช้กำลังหรืออาวุธเข้าสลายการชุมนุมของกปสกปปสและประชาชนที่ชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธตามรัฐธรรมนูญ ข้อสอง ห้ามไม่ให้สรสมีคำสั่งยึดหรืออายัดสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์หรือวัตถุอื่นใด ที่ใช้เพื่อกระทำหรือสนับสนุน การ การสนับสนุนกปปสและประชาชน
ค่ะ
ข้อที่สาม ห้ามไม่ให้สรสออกคำสั่งตรวจค้นหรือถอนหรือทำลายอาคารสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งกีดขวางของกปปส
ค่ะ
สี่
ห้ามไม่ให้สรสสั่งการให้การซื้อขายใช้หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าเวชภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์หรือวัสดุอุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งอาจใช้ในการชุมนุมของกปปสและประชาชน
ห้าห้ามไม่ให้
ห้า สรสสั่งการห้ามกระทำการอย่างใดๆที่เป็นการปิดการจราจรปิดเส้นทางคมนาคมหรือกระทำการอื่นใดที่ทำให้ไม่อาจใช้เส้นทางคมนาคมได้ตามปกติในทุกเขตพื้นที่ที่กปปสและประชาชนใช้ในการชุมนุม
หก
ห้ามไม่ให้สรสประกาศกำหนดพื้นที่ที่ห้ามมีการชุมนุมของกปปสและประชาชนตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
หกอ่าเจ็ดนะฮะ
เจ็ดห้ามไม่ให้สรสสั่งการห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะหรือกำหนดเงื่อนไขในการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะของกปปสและประชาชนในการชุมนุม
แปด
แปดห้ามไม่ให้สรสสั่งห้ามกปปสและประชาชนใช้อาคารหรือเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่หรือห้ามเข้าไปในพื้นที่ใดๆห้ามไม่ให้สรสสั่งห้ามให้อพยพกปปสและประชาชนออกจากพื้นที่การชุมนุมและห้ามไม่ให้ออกคำสั่งห้ามกปปสและประชาชนเข้าไปในพื้นที่ชุมนุม
และก็เก้า